สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามของผมสุผู้สุคนครับ เอาใกล้แล้วครับพี่น้องครับนะการเฮ็ดเขียงนะครับ การประกอบเขียงเฮ็ดเขียงของผมนี่ก็ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวนี้นะครับเด้อ กำลังแต่งรูปแต่งทรงอยู่ครับนะถากให้มันเป็นรูปเขียงนะครับ เขียงก็นับว่ามีความสำคัญ เป็นอุปกรณ์หนึ่งในครัวเรือน ทุกครัวเรือนต้องมีเขียงครับพี่น้องครับนะยึดเป็นอาชีพได้รายได้ดีพร้อมครับ มันบ่เน่าเด้ครับบ่คือปลูกผักปลูกหญ้าหรือผลไม้แนวอื่นครับนะเอาผมสิคลิปนี้ผมสิพามาเบิงมารู้จักกับรูปทรงเขียงยอดนิยมที่ช่างเขามักเฮ็ดครับนะมักเฮ็ดเราออกขายครับ มาเบิ่งครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับเด้อกองเอเล่อยู่นี่นะครับส่วนนี้ก็ทันได้แล้วนะครับนะแต่ว่าใกล้แล้วครับ 70% แล้ว ผมก็ใส่เวลาว่างครับพี่น้องครับใส่เวลาว่างในการเฮ็ดเขียงนะครับก็เหลือบ่หลายดอกครับ เอามาเบิ่งครับ รูปทรงที่นิยมของช่างทำเขียงมืออาชีพก็คือทรงกลมครับพี่น้องครับบ่ว่าน้อยบ่ว่าใหญ่นี่ครับทรงกลมนะทรงกลมครับพี่น้องครับเบิ่งครับนะนี่เขาเอิ้นทรงกลม กลมน้อยกลมใหญ่ก็ทรงกลมเบิดล่ะครับนะครับนะขัดแต่งต่อมาก็คือทรงกลมก็สินี่แหละครับนะใส่อุปกรณ์ที่มีอยู่ล่ะครับ อันใดก็ได้นะครับวางทับลงไปเฮ็ดจังใดเฮาสิได้เขียงใหญ่ที่สุดนะครับเฮาก็แต่งเอานะครับนะขึ้นอยู่กับไม้เด้อครับเด้อเขียงน้อยเขียงใหญ่นี่ครับทรงวงกลมก็คือออกแบบก่อนนะครับ ต่อมาก็สี่เหลี่ยมครับพี่น้องครับ นี่ครับเฮ็ดไปตามเนื้อไม้ครับ พี่น้องครับนะเขาสิได้เขียงน้อยเขียงใหญ่เฮ็ดจังไดมันสิได้ถากหน่อย หรือเลื่อยออกหน่อยที่สุดสิได้เขียงใหญ่แต่ว่าเอาออกหน่อยนั่นแหละครับ อันนี้สี่เหลี่ยมครับพี่น้องครับสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ถากออกครับมันหรือเลื่อยออกนะครับ ก็ใส่ขวดเอานี่แหละเอามาเบิ่งครับบาดนี้ นี่แหละครับแล้ว <laughs> พี่น้องครับ นี่คือตุ๊กตา แล้วล่ะครับนี่จากนั้นก็เหลือเขาสิไปใส่ครับ ใส่ทั้งหน้าเสร็จแล้วก็ใส่ทั้งข้าง ต่อมาก็ขัดนะครับ ขัดมันก็มีเครื่องขัดอีกนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ทรงกลม อันนี้ส่วนมากก็ทรงกลมครับพี่น้องครับนะช่างสร้างอันมืออาชีพ ร้อยละร้อยเลยล่ะครับ ส่วนมากก็สินิยมเฮ็ดเขียงกลมครับพี่น้องนะเขียงกลมนะครับ นี่นะครับก็เหลือใสนะครับ ตกแต่งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับทรงเขียงยอดนิยม ส่วนมากก็คือมีทรงกลมกับทรงสี่เหลี่ยมครับพี่น้องครับเอาขอบคุณครับ สวัสดีครับ